เอาละผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเนาะมาต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับเราได้อีกิทมาเนาะ ไป แน่นอนครับว่าเราจะ <laughs> ปั้นอีกิทนะครับ อย่างที่คลิปที่แล้วผมบอกเนาะก็ขอให้ได้ A หรือว่า A บวกนะครับจะเก็บไว้ อันนี้เรายังไม่ต้องเก็บเปอร์เซ็นต์ก็ได้เนาะสุ่มครั้งแรกยกเว้น ยกเว้นคนที่แบบว่ามีของน้อยเนาะแบบว่าหาลูกเต๋ายากหรือว่าอะไรยากนะครับก็ แนะนำว่า ให้เก็บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยมาสุ่มก็ได้เนาะอ่านี่ผมได้ A ละผมก็จะปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ <laughs> แต่จริงๆ damage เนี่ยผมต้องการที่จะได้อยากอยากจะได้ A บวกนะจริงๆอยากจะได้ A บวก เพราะมันจะได้การันตีขึ้น S เนาะแต่ว่าไม่เป็นไร เรามาสุ่ม buff กันก่อนดีกว่า นี่คือสิ่งที่ ทุกคนต้องการ Almighty นะครับในตัวที่ผมคิดว่ามันเป็น Secret ที่โหดที่สุดในเกมแล้วนะตอนนี้ สำหรับอ่าอีกิทเนาะ ไปเริ่มเลยครับ เริ่มที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า เนาะ ดูซิว่าจะได้หรือเปล่า ส่วนตัวมองว่าน่าจะยากอยู่ครับที่จะได้เนาะเต็มที่ก็น่าจะได้เลเคียมครับหรือว่าถ้าดวงมาจริงๆก็มาเลย Almighty เนาะ โซนิกครับอ่ะข้ามไปก่อนเนาะ อ๋อเดี๋ยวได้ Prodigy เดี๋ยวผมอัดเวลก่อน อัดเวลก่อนไหนนะ อ่ะได้ประมาณนี้ ไป เป็นต่อครับ ไม่ดัด แต่ดีนะมันผมไปสุ่มตัวฟาร์มมาแล้วเนาะก็ได้ไมดัสสองตัว เอาไมดัสอีกแล้ว โอ้โห บูอายครับ ยังไม่ใช่สิ่งสิ่งที่เราต้องการเนาะโซนิกอีกแล้ว โอ้เลเควียมครับ เหลืออีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เนาะ แต่ว่าผมอาจจะเก็บไว้ก่อนนะ เพราะว่า เอาไปฟาร์มคิวเนาะ เพราะตัวมันจะได้โหดๆหน่อย นะครับ ก็ ก็โอเคนะ สำหรับเลเควียมไม่ได้แย่นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage สิบเปอร์เซ็นต์ ลด cooldown เนาะ แล้วก็บวก range ยี่สิบ นะครับ ก็ โดยรวมก็ถือว่า ก็ ก็ดีครับ แต่ว่า นะ ดู stat Almighty สิมันโหดมากๆนะครับ ก็อย่างว่าเนาะ unique ศูนย์จุดหนึ่ง เฮ้ย หรือเราไปต่อกันดี หรือตั้งพันร้อย อ่ะ ไปต่อ ไปต่อ อ่ะ จะได้จุใจหน่อยนะคลิปนี้ เพราะเพิ่งรู้สึกว่าเพิ่งเริ่มคลิปได้ประมาณ สี่นาทีเอง อ่า ประมาณนั้นเนาะ แปลนต่อดีกว่าครับ ยกเว้น ยกเว้นมันได้อีกรอบหนึ่งนะ ถ้าได้อีกรอบหนึ่งน่าจะต้องเก็บไว้ละ จริงๆ ถ้ารีไปแล้วไม่ได้เลคเวียมกลับมานี่ก็น่าจะเสียดายอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าเราตัดสินใจรีไปละ Position วัน ยังครับ อืม บูไออีกแล้ว บูไอออกบ่อยมาก โอ้ บูไออีกแล้ว ไม่ดัดครับ ไม่เห็นนานอยู่ อุ้ย อู้ อู้ โอ้ my god ขออนุญาตแคปแบบ Swiftness สามกับ Almighty โห มานะครับ ถือว่าไม่เสียดายนะที่ โอ้ my ไม่เสียดายนะที่ อ่า รีเลคเฟียมไปครับ โอ้ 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 my god ตึงเลย Swiftness สามกับ Almighty ครับ โอ้โห สุดยอดฮะ ดวง อื้อหือ <laughs> โดนไปเกือบหมดเนาะ เหลือ สองร้อยหกสิบสี่ ชิ้นนะครับ รีโอเรา ก็เดี๋ยวปั้นสุดอะไรเรียบร้อย เดี๋ยวพยายามทำให้ stat สาม เอส เนาะ ก็เดี๋ยวมารีวิวกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ สำหรับที่เข้า เอ้ย สำหรับ <laughs> ลิ้นพันไปหมดดีใจ ขอบคุณทุกคนมากครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยเนาะ ก็ไปเจอกันคลิปรีวิว อ่า อีกนิดเนาะ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย โอ้ มีความสุข